ต่อให้เราจะไม่ได้แต่งรถแบบเต็มๆนะแต่ว่าถ้าทรงมันได้นะครับมันมาหมดทุกอย่างแล้วแหละนะครับในเรื่องของการแต่งรถนะครับก็คือมันเป็นแบบนี้ครับต่อให้เรานะครับต่อให้เราสั่งไปนะว่าเป็นกระบะดำข้อเกษตรนะเชื่อไหมว่าแต่ละอู่ต่อทรงออกมาไม่เหมือนกันหรอกนะ
ไหน ประมาณนี้ก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าเราสั่งทาง
เนื่องจากว่าคันนี้นะครับมีการวางกระบะดำเข้าไปด้วยแต่ว่าเขาก็ยังสามารถที่จะคงเอกลักษณ์ของเขานะครับในเรื่องของกระบะทรงต่ำๆได้เช่นกันนะครับ
สวยจริงๆนะครับ
ก็ลองถามกับทางเซลล์เลยครับว่าเขาต่อรถที่ไหนให้นะครับอันนี้ต้องถามนะครับไม่ต้องเกรงใจนะยังไงก็ต้องถามนะครับถามเขาไปเลยครับว่ารถที่จะทำให้นะต่อที่อู่ไหนนะครับถามว่าทำไมต้องต่อ
ซึ่งหลายๆคน
มีใครเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรถใหม่ป้ายแดงเหมือนกันแต่ว่าทำไมทรงมันไม่เหมือนกันนะครับทำไมคันนี้ต่อมาสวยจังเลยนะครับทำไมคันนั้นต่อมาทรงดูไม่สวยนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะพาไปดูนะเอารถคันนี้แหละครับเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้เห็นภาพที่ชัดที่สุดนะครับเนาะก็สวัสดีนะครับคนที่ติดตามขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU อยู่นะครับวันนี้ก็เราอยู่กับเจ้าตัว Forward 210 เหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็เป็นลูกค้าของขวัญชัยนะครับอันนี้ลูกค้ามาจากทางอุบลราชธานีนะครับขอขอบคุณทางลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะครับเนาะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแต่งเต็มมากนะครับต่อมาจากอู่ช่างยุธหนองโพนะครับพี่ยุธจัดให้นะครับคันนี้เนี่ยทำเป็นสีบรอนซ์กากเพชรนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีคลิปที่ขวัญชัยรีวิวรถคันนี้แยกออกไปนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาทำสีในเรื่องของบรอนซ์กากเพชรครับมันต้องรีวิวในจังหวะที่รถออกแดดนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเย็นนะครับแสงมันจะไม่ค่อยได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับขวัญชัยบอกเลยนะว่าถ้าขวัญชัยมีวาสนาสามารถที่จะออกรถเป็นของตัวเองได้แล้วก็เป็นรถป้ายแดงแบบนี้นะถ้ามีโอกาสได้แต่งเต็มๆนะขวัญชัยจะทำสีนี้แหละเพราะว่า มันเป็นสีที่มันดูแบบไม่หวือหวาครับแต่ว่ามันดูมีราคามากๆเลยนะจริงๆนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าดูมีราคามากๆนะครับ ก็มาเข้าเรื่องเรากันต่อกันแล้วกันนะครับเนาะถ้าผมไม่ได้บอกว่าคันนี้ดำได้นะ จะเชื่อผมไหม <laughs> เพราะว่ารถคันนี้นะครับทรงของเขาเนี่ยมันเหมือนกับรถล่องทั่วไปเลยนะครับทรงต่ำๆทรงหมอบๆนะครับช่างยุธนะครับฝั่งราชบุรีเนี่ยจะต่อทรงประมาณนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าคันนี้นะครับมีการวางกระบะดำเข้าไปด้วยแต่ว่าเขาก็ยังสามารถที่จะคงเอกลักษณ์ของเขานะครับในเรื่องของกระบะทรงต่ำๆได้เช่นกันนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ้ยแล้วเราอยากจะต่อรถสวยๆเนี่ย มันจะทำยังไงใช่ไหมมันถึงจะได้ทรงลักษณะนี้นะครับอันนี้ขวัญชัย guideline ให้นะก็มีหลายๆคนนะสอบถามขวัญชัยมาบ่อยมากในเรื่องเนี้ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเองบางครั้งมีอู่โทรมาปรึกษาเองก็มีเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยอยากจะทำรถให้มันต่ำเนี่ยส่วนใหญ่มันทำจากอะไรนะครับก็มีอยู่คลิปหนึ่งนะที่ขวัญชัยอธิบายไปในเรื่องของจุดที่จะทำให้กระบะรถเราต่ำได้นะครับหลักๆมันก็จะมีเจ้าตัวแชสซีเทียมแล้วก็แชสซีรถนะครับบางตรงรวมไปถึงการวางกระบอกดำนะครับ3อย่างมันจะทำให้รถของเราต่ำลงได้นะครับแต่ว่า หากเราเป็นผู้บริโภคนะครับเหมือนกับว่าเราไม่รู้แหละเรามีแค่เงินและเงินดาวอ่ะเราไม่รู้หรอกครับว่ารถที่ไหนมันจะต่อได้สวยต่อไม่สวยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับในเรื่องของเซลล์เป็นคนแนะนำนะครับก็ถ้าถามขวัญชัยว่าถ้าอยากได้ทรงสวยๆจริงๆนะครับก็ลองถามกับทางเซลล์เลยครับว่าเขาต่อรถที่ไหนให้นะครับอันนี้ต้องถามนะครับไม่ต้องเกรงใจนะยังไงก็ต้องถามนะครับถามเขาไปเลยครับว่ารถที่จะทำให้นะต่อที่อู่ไหนนะครับถามว่าทำไมต้องต่อที่อู่ไหนคือมันเป็นแบบนี้ครับต่อให้เรานะครับต่อให้เราสั่งไปนะว่าเป็นกระบะดำข้อเกษตรนะเชื่อไหมว่าแต่ละอู่ต่อทรงออกมาไม่เหมือนกันหรอกนะ ถ้าเราสั่งทางฝั่งเพชรบุรีฝั่งราชบุรีฝั่งนครปฐมเนี่ยเขาจะได้มาอีกทรงหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเรามาฝั่งอีสานเรานะครับทั้งโคราชเองบุรีรัมย์หรือแม้แต่ราชบุรีขออภัยครับหรือแม้แต่ในเรื่องของฝั่งปราจีนอ่ะมันก็จะได้อีกทรงหนึ่งนะซึ่งแต่ละที่นะครับทรงเขาจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาจะมีเทคนิคเขาจะมีการวางดัมในวางแชสซีเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ขวัญชัยบอกเลยเพราะว่าขวัญชัยเคยเจอมากับตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าบางอู่นะบางอู่เนี่ยบอกตรงๆเลยครับว่าเขาเข้าใจว่าการต่อเจ้าตัวกระบะดำข้อเกษตรเนี่ยคือการวางเจ้าตัวแชสซีเหมือนเดิมเหมือนกระบะดำหินทรายแล้วก็ต่อคอกให้มันสูงขึ้นนะครับถ้าไม่เชื่อขวัญชัยนะลองสังเกตดูได้เลยนะบางคันน่ะเอาง่ายๆนะเป็นเอาอู่สามมิตรก็ได้อู่สามมิตรเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของกระบะ ดำหินทรายมากๆลองสังเกตดูดีๆนะถ้าเขาต่อเป็นกระบะดำข้อเกษตรเมื่อไหร่น่ะรถของเขาอ่ะมันจะลอยขึ้นลองสังเกตดูนะถ้าขับผ่านเนี่ยถ้ามีโอกาสได้เห็นแบบคอก5ไม้คอก6ไม้คอก7ไม้ของสามมิตรเนี่ยรถของเขาจะลอยๆนะครับเพราะว่าเขาจะมีวิธีในการต่อมันเหมือนกับว่ามันเป็น DNA หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้วครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งบางทีนะครับเราอาจจะละเลยในเรื่องของการเลือกอู่อย่างเงี้ยแล้วเราแบบ ไปเลือกอู่ที่เขายังไม่เคยทำในเรื่องของกระบะดำเกษตรหรือว่าทรงมันยังไม่ได้อย่างนี้นะครับมันจะมีปัญหาแบบนี้ตามมาแน่นอนนะครับคนอื่นไม่รู้นะแต่สำหรับขวัญชัยแล้วนะในเรื่องของทรวดทรงองค์เอวอะครับไม่ว่าจะเป็นการวางในเรื่องของกระบะนะครับหรือแม้แต่การให้รายละเอียดในเรื่องของการแต่งต่างๆเนี่ยสำหรับขวัญชัยนะขวัญชัยรู้สึกว่า มันทรงมันต้องได้ก่อนนะครับทรงมันต้องได้ถ้าทรงได้นะอย่างอื่นมันจะตามมาเองนะครับถ้าทรงเราได้นะเนี่ยใส่บังฝุ่นนิดหน่อยนะมันก็จบแล้วมันก็สวยแล้วนะครับต่อให้เราจะไม่ได้แต่งรถแบบเต็มๆนะแต่ว่าถ้าทรงมันได้นะครับมันมาหมดทุกอย่างแล้วแหละนะครับในเรื่องของการแต่งรถนะครับย้ำให้ฟังอีกว่าถ้าอยากได้ทรงสวยๆนะถามเซลล์ให้รู้เรื่องเลยครับถามเซลล์เลยครับว่าต่อที่ไหนทำที่ไหนนะครับขอตัวอย่างด้วยว่าไอ้รถที่เราจะไปต่อมันเป็นทรงแบบเนี้ยอู่เนี่ยเคยทำไหมแล้วทรงของเขาประมาณไหนนะครับให้เขาถ่ายรูปให้ดูนะครับเพื่อความสบายใจของเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้รถใหม่ป้ายแดงทรงหล่อๆทรงสวยๆแบบนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับติดต่อโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับ 087 957 4721 นะครับขวัญชัยอยู่โคราชนี่แหละนะครับอยู่พี่ไม้เป็นคนโคราชนะครับแต่ว่าสามารถที่จะไปหาลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ